สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอดมินสีชมพูก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็มีหวยลาวนะครับหวยลาวกันเรามาดูว่าแต่ละเจ้าดังๆครับเจ้าใหญ่ๆมีให้ตัวไหนกันบ้างนะครับ อันก่อนอื่นเลยก็คือศาสตร์มืดลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนานี่ออกตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับ2 ทุ่มครึ่งศาสตร์มืดคำนวณได้เป็น892นะครับ2ตัวเป็น8992ก็คือตัวกลับไปกลับมาเนี่ยแล้วก็82นะครับ24มิถุนายนจะเห็นว่าแอดมินจะรีบพูดนิดนึงเพราะว่าคือ ลงด้วยเน็ตมือถือ <laughs> ปกติภารกิจทำให้ต้องลงด้วยเน็ตมือถือทำให้แบบมันช้านะครับต้องแบบทำคลิปประมาณสัก2 นาทีก็พอนะครับเพื่อจะรีบลงให้ทันนะครับไม่งั้นมันจะอัปโหลดช้านะครับ ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับ เนื่องจากมันฉุกเฉินนะครับยังไม่ได้กลับบ้านนะครับไม่ได้กลับบ้านทำให้แบบไม่ได้ใช้ Wi-Fi นะครับลาวพัฒนานะครับของเจ้ฟองเบียร์เจ้ฟองเบียร์ก็เข้าลาวบ่อยมากๆนะครับก็ฟัน0นะครับ07 04 05นะครับ เน้นเม็ดเดียวที่08นะครับแล้วก็208นะครับลาวพัฒนาของแอดนายนะครับแอดนายให้06 07โอ้ตรงชนกันที่07นะแล้วก็49 40 42โอ้040ก็ชนเหมือนกันนะครับที่3ตัวเป็น740แล้วก็642นะครับ642ก็เลขสวยนะเลขที่ออกรัฐบาลนะตอนนั้นใช่ไหมครับ ลาวของแอดTIP แอดTIP มี454319นะครับ110209นะครับกัน3355นะครับนี่ของแอดTIPเข้าบ่อยเหมือนกันนะครับลาวนะ แล้วก็ของแม่น้ำหนึ่งนะครับ เน้นรูด8นะครับกับ3โดยที่เน้นฟันไปที่8นะแล้วก็มี83 82 32 88 38นะครับเลข4ตัวเลยให้เป็น8338แล้วก็8328นะครับอันนี้ก็คือของแม่น้ำหนึ่งมีเลข4ตัวให้ด้วยนะครับผมถูกก็ได้เยอะนะ4ตัวแต่มันจะมีบางอันที่ขาย4ตัวเลยนะ นี่ก็คือภาพรวมนะครับภาพรวมนะครับนี่ก็เราพัฒนานะศาสตร์มืดนะครับผมนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขาให้รวยๆทุกท่านในวันนี้เลยนะครับถูกรางวัลกันทุกคนเลยสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยนะครับเจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับผม